สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดู นี่นะคะ อันนี้เป็นการปลูก แตงโมนะคะ ในรองค่ะที่บ้านเราเรียกรองนะ แต่ที่อื่นอาจจะเรียกว่าบ่อปูนค่ะแรกๆเราก็นึกอยู่ตั้งนานว่าชื่อสากลมันคืออะไร เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีใครเรียกบ่อปูนนะ เรียกแต่รองค่ะ นี่จะเห็นว่าปลูกในรองแบบนี้นะ ก็ได้กินลูกค่ะ ลูกไม่กองดินด้วยนะ นี่ค่ะ ใครว่ามีพื้นที่น้อยนะ แล้วหรือว่ามีแต่ปูนก็สามารถที่จะปลูกพัดลม เอ้ย พัดลม แตงโมได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำค้างให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ก็เนี่ยค่ะ ทำค้างอยู่ข้างล่างนะคะ ทำค้างให้แตงโมค่ะ แตงโมก็จะเลื้อยไปตามค้างนะ แล้วก็เราก็ช่วยพยุงเขาเนี่ย พยุงลูกแตงโมค่ะ ให้ติดกับค้างแบบนี้นะ เถาจะได้ไม่ร่วงลงมาค่ะ อันนี้ได้กินหลายลูกเลยนะคะ ที่เลื้อยมาข้างล่างเนี่ยก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีลูกด้วยนะคะ อันนี้ที่เห็นเห็นเนี่ย ก็ประมาณ สามสี่ ลูกแล้วนะคะ ประมาณสองกกค่ะตรงนี้ สองต้นนะคะ ก็เอามาให้ดูนะคะ เป็นไอเดียสำหรับการปลูกแตงโมค่ะ นี่นะคะ ลูกได้กินเลยนะคะ อันนี้แตงโมดำ ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าที่นี่ชอบปลูกแตงโมเหลืองกันมาก รูปทรงประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นไอเดียสำหรับการปลูกแตงโมในในบ่อปูนนะคะ แล้วก็ทำค้างให้กับแตงโมค่ะ แตงโมแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เปื้อนดิน แล้วก็เนี่ยก็จะปีนค้างขึ้นมาแบบนี้นะ สำหรับคนที่บ้านมีแต่ปูนนะคะ หรือว่ามีพื้นที่น้อยแล้วอยากปลูกแตงโมไว้กินนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ลองเอาไปปลูก เอาไปปรับเปลี่ยนดูกันนะคะ เดี๋ยวเอาไอเดียดีๆมาบอกกันค่ะ สวัสดีค่ะ